มิวซี่รีวิววันนี้นะคะมิวมีรถสวยติดดาวราคาติดดินมานำเสนอเพื่อนๆกันค่ะ นั่นก็คือรถยนต์รุ่น Mazda สอง หนึ่งจุดสาม S Leather ปี สองพันสิบเก้า จด สองพันยี่สิบ ค่ะ คันนี้รถสวยไมล์น้อยมือเดียวจากป้ายแดง และยังเหลือรับประกันศูนย์อีก หนึ่ง ปีเต็มเลยค่ะ นี้เราเสนอขายเพียงราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละประมาณ เจ็ดพัน บาท แปดสิบสี่ งวดค่ะ สเปคใครก็ทักมาได้เลยนะคะ ตาม contact ด้านล่างนี้ อยากดูรถอยากทดลองขับก็มาที่หน้าร้านของเราเลยนะคะ สามารถติดต่อมิวมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด สาม แปด เจ็ด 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 นะคะ หรือ ไลน์ ไอ ดี ข้อมูลมิวขึ้นไว้ให้ด้านล่างหน้าจอนี้นะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ อยู่ที่รถนิยมยูสคาร์เลยค่ะ ลูกค้าสามารถ come to look the car คันนี้นะคะ สามารถมาดูรถมาลองขับก่อนได้นะคะ ดูว่าถูกใจไหม แต่รับประกันว่าถูกใจแน่นอน รถคันนี้ไมล์น้อยวิ่งเพียง สี่หมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นค่ะ รับประกัน warranty ศูนย์มาด้ายังเหลือ หนึ่ง ปีเต็มนะคะ มันจะหมดในวันที่ ยี่สิบแปด เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือปีหน้าค่ะ และ คันนี้เราเสนอขายเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละประมาณ เจ็ดพัน บาท แปดสิบสี่ งวดค่ะ เดี๋ยวเรามาชมรถกัน รอบคันเลยนะคะ คันนี้เนี่ยเป็น Mazda สอง ค่ะ แฮชแบ็กรถ ห้า ประตูค่ะ กระจังหน้าเป็นสีดำเงาค่ะ แบบ piano black มาไฟหน้า ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์เลนส์นะคะ แบบ แอล อี ดี มาพร้อม Daytime Running Light ค่ะ มีชุดแต่งนะคะ เป็นสเกิร์ตรอบคันนะคะ ขอบลิ้นเนี่ยเป็นสีแดงด้วย คันนี้ติดเพิ่มมานะคะ ด้านล่างตรงนี้เป็น Kevlar ด้วยค่ะ เครื่องยนต์ของ Mazda สอง คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดสาม ลิตรค่ะ รองรับน้ำมัน เบนซินนะคะ แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า หรือ อี ยี่สิบ เติมได้หมดนะคะ เป็นรถขับเคลื่อนล้อหน้าค่ะ เครื่องยนต์เนี่ยแรงม้าที่ เก้าสิบสาม แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นิวตันเมตรค่ะ รถเนี่ยเดิมทั้งหมดเลยนะคะ เวลาดูรถดูยังไง เอาแบบลักษณะแรกง่ายๆเลยนะคะ เวลาจะซื้อรถเนี่ย เราจะต้องมาดูที่หัวน็อตพวกนี้ค่ะ น็อตพวกนี้เนี่ยไม่มีการไขเลยนะคะ ทั้งขาในขานอก น็อตแก้ม อ่ะ เรามาดูเราซูมดูกันค่ะ น็อตจะต้องไม่มีรอยไขค่ะ ถ้าน็อตไม่มีรอยไข เราก็สันนิษฐานได้เลยว่า ตรงๆเลยว่ารถไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันค่ะ คันนี้เดิมสวยมากจากโรงงานเลยนะคะ สีเดิมสีดำเดิมทั้งคันเลย ดูที่ตัวถังได้หมดเลยนะคะ รถเข้าศูนย์ตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นเช็คประวัติได้เลย แต่ทางเต็นท์เรารถนิยมยูสคาร์เนี่ยเช็คมาให้หมดแล้วนะคะ ซื้อรถที่นี่เรารับประกันโครงสร้างตัวถังนะคะ รถไม่มีอุบัติเหตุหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม และรับประกันไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หากลูกค้าตรวจพบเอารถมาคืนได้เลยเราซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นเราซื้อขายกันอยู่บนความมั่นใจและชัดเจนนะคะ ซื่อสัตย์ตรงไปตรงมา แล้วเราก็มีรับประกันให้ลูกค้าด้วยนะคะ เครื่องยนต์เกียร์แอร์หนึ่งเดือนค่ะ และ รถสวยๆแบบนี้นะคะ มาดูมาทดลองขับก่อนได้ค่ะ ตัวล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กเนี่ยเป็นล้อเดิมจากโรงงานค่ะ ตามสเปคของตัว S Leather นี้นะคะ เป็นขอบ สิบห้า เป็นสีเทานะคะ สีเทาเงาจากโรงงานนะคะ มาพร้อมยางขนาด หนึ่งแปดห้าทับห้าห้า อาร์ สิบห้า ค่ะ กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ ตัวมือจับนะคะ มีระบบคีเลสด้วยค่ะ ตัวนี้เป็นรถแฮชแบ็กนะคะ ก็จะเป็นทรงห้าประตู มาพร้อม ตรงนี้จะเป็นไฟเบรกด้านหลัง ข้างนี้เป็นสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ เป็นชุดแต่งเพิ่ม แล้วก็ตัวนี้มีกล้องมองหลังจากโรงงานด้วยนะคะ อยู่ด้านนี้ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้อีกสี่จุดค่ะ สเกิร์ตหลังจะเป็นแบบท่อคู่นะคะ รุ่น S Leather นี้นะคะ เขามาพร้อมเบาะหนังจากโรงงานเลยค่ะ ลักษณะหนังเนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังสีเทาสลับกับหนังกลับนะคะ จะมีเฉพาะรุ่นพิเศษ S Leather นี้เท่านั้นนะคะ ตัวคอนโซลเป็นสีดำค่ะ แดชบอร์ดด้านหน้าจะหุ้มด้วยหนังสีเทาค่ะ เบาะนั่งทั้งหน้าและหลังนะคะ ทั้งคันนี้เบาะสวยตึงสะอาดมากๆเลยค่ะ เจ้าของเดิม ใช้รถรักษามากนะคะ ไม่ค่อยได้นั่งหลังด้วยขับคนเดียว คันนี้นะคะเป็น S Leather เนี่ยเขาจะเป็นมีปุ่ม Push Start มาให้ด้วยค่ะ เหยียบเบรกแล้วกดปุ่มตรงนี้ค่ะ กุญแจเป็นรีโมทนะคะ คันนี้คู่มือกุญแจสำรองครบชุดเลยค่ะ ประวัติดีค่ะ เปิดแอร์ใช้วิธีการหมุนปุ่มนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นท็อป แต่เป็นรุ่นท็อปที่ใกล้เคียงกับตัวท็อป เอส พี เลย ซึ่งเป็นรุ่นพิเศษนั่นแหละสื่อถามว่าคุ้มเลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวปุ่มปรับอุณหภูมินะคะ อ่า ตัวนี้เป็นใบพัดพัดลมความแรง หรือเพิ่มลมหรือลดลมของพัดลมแอร์นะคะ ตัวนี้เป็น แอร์เป่า หน้าเท้าขาหรือจะเป็นไล่ฝ้ากระจกหน้ากระจกหลังตัวนี้มีหมดนะคะ ด้านนี้หน้าจอค่ะ หน้าจอของ Mazda เขาก็จะเป็นลักษณะนี้ สามารถทัชสกรีนได้ หรือ เราใช้ปุ่ม control ตรงนี้เลยนะคะ Mazda ให้ให้ปุ่มตรงนี้มาเนี่ยเพื่อ control หน้าจอเครื่องเสียงนะคะ ทุกอย่างได้หมดกด back เพิ่มเสียงปิดเสียงตรงนี้มาหมดนะคะ เสียงดีมากค่ะ และรุ่นตัว รองท็อปกับตัวท็อปเนี่ยเขาจะต้องมีตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น กระจกสะท้อนเรือนไมล์นะคะ เดี๋ยวเวลาวิ่งเนี่ยเราจะเห็นสะท้อนขึ้นมาตรงนี้ เดี๋ยวเราจะวิ่งให้ดูค่ะ ตัวนี้นะคะพวงมาลัย multifunction จาก Mazda ค่ะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีแอร์แบ็กให้คู่หน้านะคะ มี Cruise Control ด้วยนะคะ มีปุ่ม Volume มีสามารถสั่งการด้วยเสียง เขารองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ด้วยค่ะ คันนี้นะคะที่ม่านบังแดดนะคะ ก็จะมีกระจก ให้ด้วยค่ะ มีทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีช่อง ยู เอส บี สำหรับเชื่อมต่อโทรศัพท์ให้ สอง จุดค่ะ แล้วตัวนี้เป็นช่องใส่ เอส ดี card นะคะ เผื่อเวลาเราฟังเพลง และตัวนี้เป็น power outlet ค่ะ ชาร์จโทรศัพท์แต่ต้องใช้ตัวหัวแปลงไฟนะคะ ที่เป็นแบบลักษณะกลมๆค่ะ แล้วก็มีช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ค่ะ ถัดลงมาตรงเกียร์เนี่ย เกียร์เขาเป็นเกียร์ออโต้นะคะ หก สปีด ก็ ตัว M เนี่ยก็คือเล่นโหมด manual ปุ่มเนี้ยถ้าเราใช้ก็จะคือปรับโหมดสปอร์ตนะคะทำให้การขับขี่สนุกยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาลองขับกันเลย feeling การขับนะคะก็ โอ้เร่งก็มาทันใจเลยนะคะ รถมันเป็นสไตล์อีโคคาร์อยู่แล้ว แต่ว่าเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องพันสามก็คือเราจะช่วยเราประหยัดน้ำมันด้วยนะคะแล้วเป็นสี่สูบอัตราเร่งก็ไม่เลวเลยค่ะ อัตราเร่งดีนะ ขับในเมืองคล่องตัวไปนอกเมืองก็ตัวถังหนึบ ใช้ได้นะคะ เกาะถนนดีค่ะ คล่องตัวจอดง่ายด้วยนะคะ Mazda เนี่ยเขาเป็นที่หนึ่งของเทคโนโลยีในรถญี่ปุ่นด้วยนะคะ ซึ่งได้รับความนิยมมากๆ ยังไง รับประกันเลยว่าถ้าซื้อใช้เนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอน ช่วงล่างหนึบเกาะถนนนะคะ เรามีบริการส่งมอบรถฟรีถึงหน้าบ้านเลยค่ะ แล้วก็บริการเซ็นไฟแนนซ์ส่งได้ถึงหน้าบ้านด้วยเช่นกันค่ะไฟแนนซ์เราเนี่ยบริการถึงหน้าบ้านเลยนะคะ สามารถส่งงานไปต่างจังหวัดได้ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์ ได้ที่ contact ที่มิวขึ้นให้ที่หน้าจอนี้ได้เลยนะคะ มิวรถนิยมยูสคาร์ค่ะ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ ที่ติดตามกันแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ